สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับ 10 ข้อดีของสุนัขพันธุ์ไซบีเรียน ฮัสกี้กัน 1. หน้าตาดีครับ ขนปุยหนานุ่ม 2 ชั้น เหมาะกับอากาศหนาว ดวงตานั้นมีสีฟ้าใสหรือว่าสีน้ำตาลครับ ทำให้ใบหน้าของเขานั้นดูโดดเด่นขึ้น หางก็ยาวตั้งฟูสวยงาม 2. ฉลาด เรียนรู้คำสั่งและก็กลเม็ดต่างๆได้ดีครับ เข้าใจอารมณ์ของมนุษย์ ฝึกวินัยได้ แต่ต้องใช้ความอดทนในการฝึกหน่อยครับ 3. ขี้เล่น ชอบเล่นสนุกครับ วิ่งเล่น ชอบไล่จับสิ่งของ ชอบเล่นกับเด็ก ช่วยให้คลายเครียด เป็นสุนัขในครอบครัวที่ดีเลยครับ 4. รักอิสระ ชอบวิ่งเล่นในพื้นที่กว้าง ไม่ชอบการถูกกักขัง เหมาะกับบ้านที่มีสวนหรือว่าพื้นที่กว้างขวางครับ 5. เข้ากับคนได้ง่าย เป็นมิตรกับทุกคนครับ ไม่เลือกเพศ ไม่เห่า เหมาะกับการเป็นสุนัขครอบครัว ชอบอยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์ 6. มีความทนทาน ร่างกายนั้นแข็งแรงครับ อดทนต่อสภาพอากาศหนาวได้ดี ทนทานต่อโรคภัยไข้เจ็บ 7. ขนหนา ขนสองชั้นหนาของเขานั้นช่วยพวกเขานั้นทนต่อสภาพอากาศหนาวได้ดี ขนชั้นนอกนั้นยาว กันน้ำกันลม ขนชั้นในนั้นสั้น นุ่ม หนา กักเก็บความร้อนครับ 8. หางฟู หางยาวฟู ช่วยพวกมันนั้นทรงตัวได้ดี หางช่วยแสดงอารมณ์ เช่นดีใจ ตื่นเต้นครับ 9. เป็นมิตรกับเด็ก รักเด็ก เล่นกับเด็กได้อย่างอ่อนโยน อดทนต่อความซุกซนของเด็กได้ ช่วยเด็กนั้นเรียนรู้การรับผิดชอบได้ดีเลยครับ 10. มีเอกลักษณ์ นิสัยขี้เล่น ซนแสบ เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ สร้างสีสันให้กับชีวิตแล้วก็คนในครอบครัวได้อย่างแน่นอนครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ข้อควรระวังก็คือ เจ้าไซบีเรียนนั้นมีพลังงานที่สูง ต้องการการออกกำลังกายเยอะ ขนร่วงเยอะ ต้องแปรงขนเป็นประจำครับ ชอบขุดคุ้ย อาจจะทำลายข้าวของได้ ไม่เหมาะกับอากาศร้อน ไม่เห่า เหมาะกับการเป็นเพื่อนมากกว่าเป็นสุนัขเฝ้าบ้านครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ